ทุกบุปผามาลัยคือใจราช ภักดีบาทองค์บพิตรเป็นนิจศิลป์ พระคือบิดาข้าแผ่นดิน ร่วมร้อยรินมาลัยถวายพระพร ลุ5ธันวามหาราช วันพ่อแห่งชาติคือองค์อดิศร พระเปี่ยมล้นด้วยเมตตาเอื้ออาทร พสกนิกรเป็นสุขทุกคืนวัน
ทิพทอรุ้งรุ่งล่าบรรณาการ วรวานเฉลิมขวัญชนพรรษา ภูมิพลชนแซ่ซ้องก้องโลกา พระกิตติคุณล้นฟ้าล้นธานิน พระเมตตาทศพิธพิสิทธิ์แก้ว ทำเพลิดเพล้วครองคนชนทุกถิ่น น้ำพระทัยใสพิลาสทะหยาดริน ดังฝนหลวงไม่เคยสิ้นสายน้ำใจ เอกสัตว์ชัดช่วงดวงประทีป ส่องให้ชีพยืนยงคงไสว คือชื่นฉ่ำแห่งมหาชลาลัย ปกชาวไทยเย็นบุญญาบารมี สองพระหัตถ์โอบอุ่นบุญทั้งชาติ เกิดเป็นข้ารองบาทคุ้มเกสี ใต้ร่มฉัตรพระบิดาผู้ปราณี ขวัญชีวีมิ่งชีวาข้าชีวัน ร้อยดวงใจวันทาอาศิรวาท ใต้เบื้องบาทเทิดท้ายไอสวรรค์ น้อมถวายพรสวัสดิ์พิพัฒน์ครัน ซ้องสนั่นขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านางพฤษภาปุยานุสรณ์คณะครูนักเรียนและผู้ปกครองโรงเรียนสาธิตเทศบาลวัดเพชรจริก